ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Downtown เมืองใหม่ล่าสุดใน RedM ที่ไม่เหมือนใคร กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมสำหรับช่วง Downtown รีวิว และในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับปืนใหม่นะครับก็คือ Double Barrel ครับที่เมื่อวานเนี่ยได้มีการเล่นชิงกล่องปริศนานั่นเองครับซึ่งปืนนี้ก็อยู่ในกล่องด้วยนะครับก็สำหรับปืนนี้ครับผมเป็นปืนลูกซองที่มีแรงทำลายล้างอานุภาพค่อนข้างสูงครับเป็นปืนลูกซองที่มีสองลำกล้องเลยนะครับอันนี้ damage แรงจะจัดแน่นอนครับโดยปืนนี้เนี่ยจะนิยมใช้ครับในช่วงคริสตศักราชที่ สิบแปดถึงสิบเก้า แล้วเป็นผู้พัฒนาเนี่ยจะมีทางด้านของอังกฤษนะเป็นผู้บุกเบิกนะครับในการใช้ปืนกล้องสองลำคู่นี้นะครับผมโดยการใช้ดินดำนะหลังจากนั้นเป็นฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดู damage ดีกว่าครับผมโดยการยิงทีละนัดครับ สอง สาม สี่ ห้าโดยหลักๆครับผมก็จะใช้การยิงประมาณ สี่ถึงห้า นัดนะครับในการที่สังหารศัตรูครับซึ่งปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่เอาไว้ใช้ล่าสัตว์ในสมัยก่อนนะครับแล้วเป็นปืนที่เอาไว้สู้ระยะประชิดด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าใครชอบครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับที่ Downtown แล้วมาพบกันในเมืองครับผมรอทุกคนอยู่นะไปละ
Welcome to Downtown one thousand eight hundred sixty-six.